'Cause you make my earthquake. Oh, you make my earthquake.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะกับช่อง My Army ครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันอีกแล้วนะ เพียงเพื่อนๆครับกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมาสุ่มแจกรางวัลนะครับ รางวัลละ100 บาทจำนวน 5 รางวัลนะครับ โอเคมาครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงของ Lucky Time ในรอบบ่ายนะ จะมีเกมอะไรครับ แจ้งกันเข้ามาบ้างนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับช่วง Lucky Time ในรอบบ่ายครับเฮียมิดกันนะ แจ้งกันเข้ามาครับสำหรับค่ายโจ๊กเกอร์ครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 4 เกมตามนี้นะครับ ส่วนค่าย PG ก็ 4 เกมเช่นเดียวกันครับ ตามนี้เลย มามีเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปย้ำเทคนิคเดิมดีกว่าของคลิปที่แล้วนะ ในการกดขยับ bet กด auto นะ เรามาดูกันว่าเทคนิคนี้ยังจะใช้ได้ไหมนะครับ โอเค ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่างดเล่นตามแต่อย่างใดนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมสาวถ้ำเลยครับผม โอเคมาครับเราก็มาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำกันอีกแล้วนะครับวันนี้เอาทุนมาทั้งหมด 1,200 บาทนะ ผมจะพาเพื่อนๆมาย้ำเทคนิค auto ขยับ bet กันหน่อยครับผม มาจะมาดูกันว่าเทคนิคนี้นะยังจะใช้ได้ไหมนะครับ เช็คหน้าไลน์กันซะหน่อยนะ ได้อยู่ครับผม auto ที่ผมจะกดนะก็เท่าเดิมนะครับที่30 ครั้งนะ แล้วก็พอหมด 30 ครั้งเราก็ค่อยขยับ bet ไปที่ 20 40 ไปเรื่อยๆครับ ก็ ดูว่าจะเข้า free spin เมื่อไหร่นะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม มาครับลูกเคลูกหน้าเขียว อีกผ่านไป10หมุนครับ ยังเงียบอยู่นะ15หมุนผ่านไปครับผม ลูก10นะไม่มาเต็มแผงแล้วนะเมื่อกี้นะ ช่องหนึ่ง โหย ลายคำนวณเริ่มจะไม่จ่ายให้เราแล้วนะครับ ลูก10มาสวยงามครับผม ยังไง ลูกเจมาครับ หน้าฟ้าต้องมาแล้ว เหลืออีก5หมุนครับผม โอ้ ยังเงียบอยู่เลยนะ โหหน้าแดง หมุนสุดท้ายครับผม มา จัดกันต่อที่เบ็ด20 บาทครับออโต้30 ครั้งไปครับผม ในคลิปที่แล้วก่อนหน้านะโอ้โหกว่า scatter ฟรีจะมาเนี่ยโอ้โหล่อไป bet 40เลยนะ คือทุนเราเกือบหมดอ่ะ กว่าจะมามาว่ะ มาว่ะ โอเคครับอีก2แถวยังไงครับผม โอ้โหผ่านไปแล้วว่ะแถวสุดท้ายครับ มาไหม ยังไม่มานะ โหนึกว่าจะมาเร็วแหม แซวนิดแซวหน่อยนะ มาให้ลุ้นกันก่อน ดู ผ่านไปครับ10หมุน เหลืออีก20นะ ก็ยังไม่มีท่าที ที่จะมาให้เรานะ ตอนนี้ทุนก็โอ้โหลงไปเหลือ600แล้วว่ะ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ลูกเจมายังไง โชว์ให้เขาดูไปครับผมช่วง lucky time มาครับ ทุนเหลือ500แล้วโอ้โห อีก8หมุนครับผม วายเชื่อมโอ้โหดอกนี้เต็มแผงไปเสียดายคูณน้อยไปหน่อยนะครับโอ้ยังมาต่อเนื่องครับผม เหลืออีก8หมุนครับได้ทุนขึ้นมานิดหน่อยโอ้โหดอกนี้ ยังไงต่อได้ลูกเคลูกคิวมาครับ ยาวไปอย่างนี้ยาวไปยาวไปเพื่อน ได้กลับมา ได้กลับมานะครับ กลับมาที่900บาททุนของเรา อย่างนี้มีลุ้นยาวๆครับผม มา เหลืออีก3หมุน4หมุน3หมุน โอ้โหมาว่ะมาไหมรอบนี้ครับรอบที่2ยังไงโอเคได้ลุ้นต่อนะหน้าเขียว ยังไงครับผม ต้องมาแล้วเพื่อน ต้องมาแล้ว โอ้โห ดูมันทำดูมันทำมา เบส40 บาท ไม่รู้เงินเราหมด จะหมดก่อนไหมนะครับ มาครับ5หมุนผ่านไป ยังนิ่งเงียบนะ ลูกคิวไป ลงมาเหลือ600อีกแล้วนะครับ มารอบที่3ยังไง โอ้โห ก็ยังไม่มานะ แม่ เล่นตัวจริงๆนะแม่สาวคนนี้นี่แม่ มาครับ โอ้โหเหลือ400แล้วว่ะ เหลือ400อีกแล้วว่ะโอ้โหดอกนี้ครับได้มา400บาทกลับมาที่800อีกแล้ว โอเคยังพอได้ลุ้นต่อครับอย่างนี้ เหลืออีก15หมุนครับผม ยังไง ยังไง โอ้โห ได้ลูก10มา ลูกเคสวยงามครับผมวายเชื่อมไปอย่างนี้วายเชื่อมไปครับ ได้อีก312บาทครับผม กลับมาแล้วว่ะทุนของเราโอ้โหเหมือนเริ่มใหม่เลยนะ แหม หน้าม่วงต่อเนื่องครับ ได้ไป128บาท เหลืออีก10หมุน ต้องขยับเบ็ดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ มารอบนี้มาไหม มาแล้วครับผม โอ้โหมาที่เบ็ด40อีกแล้วนะ สำหรับเกมสาวถ้ำของเรา เป็นยังไงครับสูตร ออโต้ขยับเบ็ดของเรา นำไปทดลองใช้กันได้นะ มาครับ9หมุน โห ยังไง8หมุนครับ7หมุนแล้วโอ้โหสวยแล้วว่ะ สวยแล้วว่ะ โมเขาไปเยอะมาลูก A ครับ ลูก J ต่อเนื่องไปเปลี่ยนเป็น Y เชื่อม K ไปครับอย่างนี้ มาอยู่ที่คูณ10แล้วนะได้ลูก10มาต่อเนื่องครับ คูณ12ยาวๆไปครับอย่างนี้คูณ14เหลืออีก6หมุนครับ ได้มา504บาท ยังไงอีก โอ้โหไม่เงียบเหลืออีก3โอเคได้หน้าเขียวมาอีก168บาทครับผมลูก J ต่อเนื่องไป Y เชื่อมไหมได้มาอีก 1,440 บาทครับผม เป็นยังไงครับผม เกมลูกรักโหช่วงนี้เขามาแรงจริงครับได้มาอีก 1,800 บาท เหลืออีก3หมุนให้ลุ้นกันครับผม ยังไงได้ลูกเคมาต่อครับอีก320บาท เหลืออีก2หมุนครับ เหลืออีก2หมุนยังไงลูกเจมาต่ออีก176บาท เหลืออีกหมุนสุดท้ายขอ 4,000 ได้ไหม โอ้โห แม่ เราขอไม่ค่อยจะให้นะได้มาอีก 2,832 บาทนะครับ โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรอบบ่ายนะก็อย่าลืมกิจกรรมของผมด้วยนะครับให้กด Subscribe นะแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าให้พิมพ์บอกมาว่าทำไมถึงรักเกมสาวถ้ำนะแล้วผมจะมาสุ่มคอมเมนต์แจกนะจำนวน5รางวัลรางวัลละ100บาทนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าครับผมเราไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ